ต่อกันเลยนะคะกับเรื่องของพอสรันกับ hunz เดอะสตาร์รายหลังเนี่ยข่าวลือแรงนะคะ บอกว่ามีภรรยาแล้ว
สองหนุ่มสุดฮอตต่างวิกบอยปกรณ์และพอสรันนำทีมเหล่าดารามาจับไมค์ร้องเพลงในโชว์ The Ultimate Mega Show เปิดตัวห้างใหม่ย่านบางนาค่ะ โดยในงานนี้ยังเป็นการชิมลางออกอีเวนต์ครั้งแรกของหนุ่มเท้าไฟฮั่นอิสริยะ ที่ฮอตแซงหน้าเพื่อนร่วมรุ่นเดอะสตาร์แปดด้วยการมารับจ็อบโกยเงินโชว์สเต็ปน่ารักน่ารักกับนางเอกสาวมินพีชยาเป็นครั้งแรกแหมก็ดังเกินร้อยขนาดเนี้ยหนุ่มฮั่นถึงได้โดนสกัดดาวรุ่งกับข่าวซุกภรรยาไว้ยังไงล่ะคะ
ผมยังไม่เคยแต่งงานนะครับ ก็เดี๋ยวเราทำวันนี้ให้ดีที่สุดก่อนแล้วเดี๋ยววันข้างหน้าว่ากันอีกทีหนึ่งครับ ตัวเราเองเนี่ยยังไม่มีก็ทุกอย่างก็เป็นปกติครับ ก็ไม่คิดมากอะไรครับ
แต่คนที่ไร้ข่าวเช้าอย่างหนุ่มพอสรันก็อัปเดตเรื่องเรียนแทนว่าตนกำลังจะกลับไปเรียนปริญญาตรีอีกครั้งหลังจาก drop ไปนาน โดยจะใช้วิธีโอนหน่วยกิตจากมหาวิทยาลัยเดิมมาเข้าคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยกรุงเทพแทนค่ะ
เราได้ผ่านผลงานทางนี้มาแล้วเราอยากเรียนที่มันแปลกใหม่หรือว่าเราอาจจะโตขึ้นไปเราอาจไปทำธุรกิจอย่างอื่นแล้วก็เรียนบริหารธุรกิจเผื่อไว้อะไรอย่างงี้นะฮะอืม
คิดต่อยอดนั่นเอง
คิดต่อยอดไว้นะคิดไกลๆเพราะบางทีเรามีพื้นฐานด้านนี้อยู่แล้วบางทีเราก็ผม อยากอยากเรียนแบบให้มันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเออไม่อยากไปแบบว่าไปต่อยอดอะไรอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แม้จะกลับไปโรงเรียนแล้วนะคะ แต่งานในวงการหนุ่มพอสรันก็ย้ำชัดว่าไม่ทิ้งไปไหน แถมยังเตรียมเดินหน้าเปิดกล้องละครเรื่องใหม่ปลายเดือนนี้แล้วด้วยละค่ะ